สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่ามาทำอะไรที่ฟิลิปปินส์นะคะ เหตุผลก็คือเคยอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์มาหลายปีมาก และได้ย้ายออกไป การมาครั้งนี้ก็คือการกลับมาเยี่ยมบ้านเก่านั่นเอง แต่ด้วยที่ว่าชอบเดินทางก็เลยแถมทริปเที่ยวไปด้วยค่ะ เขตนี้เรียกว่า บี จี ซี หรือว่า Bonifacio Global City นะคะ บ้านเก่าที่เคยอยู่อยู่บนถนนเส้นนี้ค่ะ ตึกแฝดสีฟ้าด้านหลังนะคะ ก็คือบ้านที่เคยอยู่ค่ะ แล้วก็วันนี้จะพามาเดินชมนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างค่ะ เริ่มจากที่ว่างสีเขียวตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เมื่อก่อนเคยเป็นโชว์รูมของรถมินิคูเปอร์พอหมดสัญญาก็ไม่ได้ต่อ เลยต้องรื้อถอนออกไป ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ว่าที่ฟิลิปปินส์มี call center เยอะมาก รองมาจากอินเดีย ก็คงเป็นที่ฟิลิปปินส์นี่แหละค่ะ แม้กระทั่งคนไทยก็มาทำงานกับ call center ที่นี่นะคะ และตึกสูงๆแถวนี้ก็คือเป็นที่ตั้งของบริษัท call center ต่างๆ และมันก็ไม่ได้มีแค่ call center นะคะ ก็จะมีออฟฟิศของบริษัทหลายๆอย่างด้วยค่ะ เราถึงสี่แยกไฟแดงแล้วเราจะต้องข้ามก่อนนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นเขตที่เรียกว่า The Fort at บี จี ซี The Fort Strip นะคะ เมื่อตอนที่ บี จี ซี เริ่มมีการพัฒนาใหม่ๆ ตรงนี้จะเป็นย่าน hangout ที่นิยมมากค่ะ เช่นนะคะ เห็นตึกสีชมพูตรงนี้ไหมเอ่ย เมื่อสมัยก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นคลับที่วัยรุ่นเข้ามา dance กันตอนกลางคืน ที่จะเข้าได้แต่สมาชิกและเพื่อนๆเท่านั้นค่ะ แต่ตอนนี้คงไม่ใช่ละ เพราะว่าไม่มีไฟไม่มีอะไรเปิดเลย ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น service apartment นะคะ ที่มีชื่อว่า Escort ค่ะ และตึก พี เอส อี ที่เห็นอยู่ด้านหน้าของเรานะคะ เป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งใหม่ของมะนิลาค่ะ บนชั้นสองของหัวมุมนี้นะคะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ชื่อว่าโอกาวะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีอาหารอร่อยมาก ถ้าท่านใดได้มา Manila ขอแนะนำเลยค่ะ ตรงนี้เคยเป็นร้านขายเสื้อผ้า Banana Republic นะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นร้านขายเสื้อผ้าสำหรับกีฬาไปแล้วค่ะ เมื่อก่อนนี้ทางด้านซ้ายมือ ไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นส่วนต่อส่วนสุดท้ายของ High Street นะคะ แต่ว่าวันนี้จะพาท่านผู้ชมเลี้ยวขวา ไปเดินดู High Street เก่าก่อนนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่า แล้วจะพาวกกลับมาดูค่ะ แถวนี้จะเป็น High Street Square Central นะคะ มีร้านอาหารร้านค้าเยอะมาก ทางด้านขวามือของเราก็จะเป็นร้านอาหารจีนที่มีชื่อว่าตินไถฟง ซึ่งที่บ้านเราก็มีนะคะ สมัยก่อนที่เปิดใหม่ๆนะคะ ผู้คนจะต้องเข้าคิวกัน เรียกว่ารอกินกันนานมากค่ะ วันนี้ก็ยังมีการเข้าคิวกันอยู่นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นๆ ผู้คนก็จะออกมาเดินเล่นกันเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าผู้คนก็ออกมาหาอาหารค่ำกินกันเนาะ ตรงลานด้านซ้ายของเราเป็นลานทำกิจกรรมนะคะ ที่ตอนกลางวันก็ไม่มีอะไรค่ะ แต่ว่าตอนกลางคืนก็จะมีการเปิดไฟน้ำพุให้เด็กๆมาเล่นกันนะคะ จะเจอศิลปินเปิดหมวกมาเล่นไวโอลินแล้วค่ะ มีการตกแต่งสวนได้สวย แล้วก็ ผู้คนที่นี่ก็ดูเหมือนท่าทางจะปลอดภัยนะคะ ก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันค่ะ จริงๆแล้ว High Street เนี่ยค่อนข้างยาวนะคะ คนเยอะรถเยอะค่ะ ถ้าเราเดินจากตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงอพาร์ตเมนต์คอมเพล็กซ์ของเซเรนดาราจะเรียก Bonifacio High Street ทั้งหมด ซึ่งจะเป็นทางเดินให้เดินแบบชิลๆ เดินชมสินค้าจากร้านค้าต่างๆ และถ้าเหนื่อยก็จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟให้นั่งพัก สั่งเครื่องดื่มมาดื่มแบบชิลๆก็ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวจะพาวกกลับนะคะ เพราะว่าวันนี้จะพาไปดูส่วนที่ส่วนของ Bonifacio High Street ส่วนที่ต่อใหม่ค่ะ เห็นร้านตรงข้างหน้าเราตรงนี้ไหมคะ เป็นร้านอาหารไทยที่มีชื่อว่า Mango Tree นะคะ และอยากจะบอกว่าอาหารไทยก็เป็นอาหารยอดนิยมของผู้คนที่นี่เช่นกันค่ะ คอนเซปต์ของ Bonifacio High Street ก็คือเป็นสถานที่ให้ผู้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งหรือว่าออกมานั่งทานอาหาร จริงๆที่เนี่ยมีบริการตั้งแต่อาหารเช้าเลยนะคะจนกระทั่งไปถึงอาหารค่ำ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นลานกว้างๆ ซึ่งปกติให้ผู้คนมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แต่ว่าณปัจจุบัน เปิดซุ้มให้มีการขายต้นไม้ค่ะ แต่ว่าต้นไม้ที่นำมาขายที่เราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นแคคตัสหรือว่าไม้ประดับขนาดเล็กค่ะ สำหรับขวามือนะคะก็จะเป็นห้างค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะจะมีโรงหนังซึ่งเป็นโรงหนังระบบ สี่ ดี ค่ะ ก่อนที่จะย้ายออกไปเนี่ยส่วนนี้ตรงนี้ตรงตรงที่เราจะเดินไปถึงสิ้นสุดตรงถนนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่สิ้นสุดของ Bonifacio High Street แต่ว่าก่อนที่ บี จี ซี จะมีการพัฒนาเคยเห็นผังเมืองของเขานะคะ ส่วนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับถนนจะเป็นส่วนสุดท้าย แล้วก็เป็นส่วนใหม่ของ Bonifacio High Street ค่ะ เดี๋ยวเราเดินข้ามฝั่งไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราเดินข้ามถนนกันนะคะ เห็นไหมคะว่า ส่วนที่เป็นถนนให้ข้ามตรงนี้ทำได้กว้างมากค่ะ ตรงนี้เขียนไว้เลยว่า One Bonifacio High Street ส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่ใหม่ที่สุดของ Bonifacio High Street ค่ะ ร้านค้าใหม่ๆที่เราเห็นก็จะมีร้านแมงโก้นะคะ แล้วก็มีน้ำพุสวยๆให้ความรู้สึกสดชื่นสดชื่นด้วยนะคะ มีร้านซาร่ามาเปิดใหม่นะคะ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็โรงแรมแชงกรีล่าค่ะ จะบอกว่าเปิดใหม่ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขาเปิดมาแล้วได้ประมาณสัก สามสี่ ปีแล้วค่ะ และสองฝั่งทางนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารให้ผู้คนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจหรือว่ามาดื่มพบปะเจอพูดคุยกันอะไรก็ว่าไปค่ะ ทางด้านซ้ายมือก็มีร้านอาหารนะคะ ผู้คนก็เย็นแล้วก็ออกมาทานอาหารกันเยอะเลยค่ะ ด้านหน้าของเราที่เห็นเป็นถนนนั่นคือจุดสิ้นสุดของ Bonifacio High Street นะคะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามของถนนก็จะเป็น Mind Museum ค่ะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์ อ่า Mind ก็คือความคิดนะคะ ความนึกคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าร้านอาหารวูฟกังร้านนี้มีสาขาอีกที่หนึ่งด้วยนะคะ เป็นเป็นร้านอาหารที่ให้บริการอาหารแบบสเต็กค่ะ ราคาค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าได้ยินว่าอาหารอร่อย แต่ก็ยังไม่เคยได้ชิมนะคะ แต่แต่ว่าเพื่อนๆบอกไว้ว่าอาหารอร่อยค่ะ หลายๆท่านอาจจะมีภาพของสลัมที่มีน้ำท่วม หรือว่าพายุช่วงหน้าฝนเวลาพูดถึง Manila หรือฟิลิปปินส์นะคะ สลัมและพายุก็มีค่ะ แต่ที่เห็นในวันนี้ก็เป็นอีกส่วนของ Manila และอยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นว่าฟิลิปปินส์มีการพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้ว สังเกตว่าจะไม่เห็นสายไฟระยงระยางน่ากลัวเหมือนที่ไทยนะคะ เพราะว่าก่อนจะสร้างเมืองนี้มีการวางแผนและวางผังเมืองได้ดีมาก สายไฟสายโทรศัพท์และอะไรอื่นๆ จะต้องฝังลงท่อดินทั้งหมดค่ะ เราก็เดินมาจนสุดทางของ High Street แล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ